โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมท่านเลยก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำ Q&A ที่ บอกเอาไว้นะครับผมก็โอเคคำถามวันนี้ก็คือ แอทแทกอีคุงรู้จักพี่ไหม มานานยัง สนิทกับใคร รู้จักพี่ไหมไม่รู้ มานานยัง สนิทกับใครอ๋อสนิทกับเพื่อนครับผมโอเคไปดูคำถามต่อไป แอทแทกอิดคุงเคยโดน พวก เคยช่วยตัวเองไหม เนี่ยเคยโดนพวกเย็ดตูดไหม ผมไม่ใช่ตูดนะฮะไม่ใช่กระเทยไม่ใช่เกย์นะครับก็ไปดูคำถามต่อไปไอ้คุณ เคยช่วยตัวเองไหมเคยครับผมเมื่อ 2-3 วันนี้เองครับอีเมล มันโดนแฮ็กนะครับผมก็กู้คืนได้แล้วเลยลงคลิปได้นะครับผมโอเค ทำแล้วไป ไอ้คุณเพลงในคลิปเพลงอะไร ในคลิปที่เพลงประกอบคลิปที่แล้วใช่ไหมครับก็จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะครับผมโอเคคำถามต่อไปเลย ไอ้คุณ ใครเป็นคนโปรโมท channel นายตอนแรกเลยอะตอบหน่อยเถอะ แรกๆเลยนะก็ไม่มีจำไม่ได้มันน่าจะมีแต่จำไม่ได้นี่ครับผมดูคำถามต่อไป อ่านหนังสือคล่องเปล่าก็พอได้นะครับผมก็ อ่านไม่ค่อยคล่องบางครั้งก็ติดขัดๆนะครับโอเคไปดูคำถามต่อไป เป็น intro อะไรมีแฟนไหมเป็นเกย์เปล่าคิดยังไงกับพวกขอ sub มีเพลง intro อะไรครับผมก็ผมจะขึ้นชื่อให้นะครับผมเห็นยังนะครับผมก็ประมาณนี้มีแฟนไหม no มั้ง เป็นเกย์เปล่าไม่เป็นนะครับชายแท้ 100% คิดยังไงกับพวกขอ sub ก็มันไม่มีขามันไม่มีขาเดินเองครับต้องไปขอคนอื่นนะครับผมแบบ ไปขอกดกลับอะไรนี่แหละนะครับผมก็เคยเห็นแต่คลิปคนดังนะ แล้วผมก็มันเป็นพวกขอทานนั่นแหละครับไม่ต้องสนใจมัน นี่ครับผมก็มาจุดคำถามแล้วนะครับผมคำถามนี้เด็ดสุดเลย ถ้ามีกระเทยคนหนึ่งให้เงิน 1M ก็ 1M ก็1 ล้านนะครับผม แต่นายต้องยอมเสียตูดนายจะเอาไหม ไม่เอาหรอกครับผม เสียตูดนะครับเสียตูดนะครับ โอเคก็ครับใครเอาผมก็ไม่รู้กันนะแต่ผมไม่เอาหรอกครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดกันไปแล้วนะผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมกี่ไลค์ก็ไม่สนนะครับ ก็อย่าลืมนะกดด้วยแล้วกันนะครับผมก็ทำนี้ไปละสวัสดีครับ อย่าลืม subscribe ใส่บุกูด้วยบ๊ายบาย